สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับเซียนบูมบอลเต็งอีกเช่นเคยครับผม กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลจากประสบการณ์ตรงมากกว่า 20 ปีนะฮะ เมื่อวานทีเด็ดเวียดนามของผม น่าจะทำให้หลายคนยิ้มกันได้นะครับยังไงวันนี้มีไทยกับมาเลเซียนะฮะ ใครอยากได้ทีเด็ดส่วนตัวจากฟุตบอลอาเซียนครับ ทักมาได้ที่ไลน์แอดเลยนะครับ 2 คู่วันนี้ครับบอพอในศึกฟุตบอลลีกคัพของอังกฤษครับผม แต่เวลาตี 3ตรงทั้ง 2 คู่นะครับ คู่แรกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับชาลตันแอตเลติก และอีกหนึ่งคู่ครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับเลสเตอร์ซิตี้เพิ่งเจอกันไปไม่นานนี้เองนะฮะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกรอบนี้มาเจอในครั้งในเวอร์ชั่นของฟุตบอลลีกคัพนะครับและสำหรับใครที่เพิ่งจะหลงเข้ามาในช่องผมครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไปด้วยนะครับหรือจะให้ดีแอดไลน์แอดมาได้เลยฮะเดี๋ยวมาคุยกันถ้าพร้อมแล้วครับผมไปฟังวิเคราะห์วิจารณ์ทั้ง 2 คู่ในวันนี้กันเลยนะฮะโดยคู่แรกเราไปกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกันเลยครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับชาลตันแอตเลติกรอบก่อนครับแมนยูพวกเขาเอาชนะเบอร์ลี่มาได้2-0 ขณะที่ชาลตันเองครับพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะไบรตันมาได้นะครับผมจากการดวลลูกจุดโทษแต่ถ้าพูดถึงฟอร์มช่วงหลังๆครับต้องบอกว่าแมนยูนี่ฟอร์มดีจัดๆเลยนะตั้งแต่จบฟุตบอลโลกมาเนี่ยเล่นไป 5 นัดครับทั้งฟุตบอลลีกครับ FA ครับแล้วก็พรีเมียร์ลีกพวกเขาชนะรวดทุกนัดเลยนะฮะทั้ง 5 เกมแถมเสียประตูเป็นแค่เกมเดียวนะครับผมก็คือเกมล่าสุดนั่นแหละที่พวกเขาเอาชนะเอเวอร์ตันไป3-1นะครับในฟุตบอล FA ครับ4นัดก่อนหน้านั้นคือชนะโดยเก็บคลีนชีททุกนัดเลยนะครับขณะที่ทางฝั่งชาลตันนะฮะ5นัดหลังสุดพวกเขาชนะ3เสมอ1และแพ้1นะครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับและพวกเขาเป็นทีมจากลีกวันเพียงทีมเดียวนะฮะที่หลุดเข้ามาถึงรอบนี้ได้ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆนะครับแล้วก็ไม่ใช่จ่าฝูงอะไรของลีกวันเนี่ยนะเป็นทีมอันดับ12ลีกวันนะครับผมโดยการเจอกันของทั้งคู่ในช่วงหลังๆนี่มันไม่มีเลยนะครับเพราะว่าครั้งหลังสุดที่เจอกันย้อนกลับไป16 ปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่ที่ชาลตันเนี่ยยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่นะครับซึ่งฤดูกาลนั้นเองเนี่ยแมนยูก็เอาชนะไปได้ทั้งเหย้าทั้งเยือนนะครับผมเกมเยือนชนะ 3-0 เกมเหย้าชนะ2-0 และใน 20 ปีหลังสุดเจอกันแล้วทั้งหมด 9 นัดแมนยูชนะทั้ง 9 นัดเลยนะฮะเท่านั้นยังไม่พอพวกเขาเสียประตูให้กับชาลตันเพียงแค่ 2 ประตูเท่านั้นเองครับถ้าพูดถึง head to head ต้องบอกว่าผีแดงกินขาดจริงๆแต่วันนี้เองเราอาจจะไม่ได้เห็นทางฝั่งแมนยูเนี่ยเอาผู้เล่นชุดใหญ่ไฟกระพริบลงกันแน่นนะฮะเพราะว่ามันเป็นรายการที่เหมือนกับว่าเอาไว้สำหรับ rotation ผู้เล่นอยู่แล้วด้วยนะแล้วการเจอกับทีมอย่างชาลตันเนี่ยผมมองว่าทางด้านของเอริกเทนฮากคงไม่เอาผู้เล่นชุดใหญ่ลงไปเสี่ยงให้บาดเจ็บนะครับแต่ถ้าพูดถึงตัวที่มีอาการบาดเจ็บแล้วลงไม่ได้แน่ๆเนี่ยก็จะมีพวกเอเซลตวนเซเบ้มีจอร์ดันซานโชดอนนี่ฟันเดอร์บีกนะครับนอกจากนี้แล้วบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยก็ติดโทษแบนในรายการนี้ด้วยนะฮะนัดนี้ลงสนามไม่ได้แน่นอนขณะที่ชาลตันเองครับโจเซฟวอลคอตเดียแลงใจเยเซมี่และแมนเดล่าเอ็กโบ3ตัวนี้เจ็บนะครับผมนอกนั้นก็คงเอาชุดใหญ่ลงเจอกับแมนยูแน่ๆครับโดย11ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะลงสนามของทั้ง2ทีมนะครับผมแมนยูของเทนฮากวันนี้ น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 นะฮะแล้วก็คงจะมีการปรับตำแหน่งกันเยอะพอสมควรครับผู้รักษาประตูคาดว่าจะให้โอกาสแจ็คบัตแลนด์เนี่ยลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริงเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่จะเป็นวิกตอร์เลนเดเลฟจับคู่กับแฮร์รี่แม็กควายแบ็คขวาเป็นอารอนวันบริซาก้าแบ็คซ้ายเป็นไทเรลมาลาเซีย กลางรับคู่ครับจะปรับมาเป็นสกอตแม็กโทมิเนจับคู่กับเฟร็ด3ประสานเกมรุกครับฝั่งขวาเป็นแอนโทนีอิลังกาฝั่งซ้ายเป็นอเลฮันโดรกานาโชตรงกลางจะใช้เป็นคริสเตียนอีริกเซนและหน้าเป้าจะเป็นอองโทนีมาซิเยลหรือว่ามาคัสแรชฟอร์ดนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนชาลตันครับกุนซือดีนโฮเดนจะมาในระบบ 5-4-1 นะฮะผู้รักษาประตูจะเป็นเครกแม็กกิลิเร่3เซนเตอร์ฮาล์ฟตรงกลางจะเป็นลูคัสเนสซามูเอลลาเวเล่และไรอันอินนิสวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นชอนแคลร์ฝั่งซ้ายเป็นสตีเฟนเซเซยองแผงกลาง4ตัวฝั่งขวาจะใช้เป็นเจซูรันรักซักกี้ฝั่งซ้ายเป็นโคเรแบล็กเกตเทเลอร์ตรงกลางเป็นจอร์จดอบสันจับคู่กับอัลบี้มอร์แกนและหน้าเป้าจะเป็นเจเดนสต็อกเล่นะฮะกองหน้าตัวหลักของเขาซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปแต่ต้นนะครับว่าค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากๆที่ชาลตันเนี่ยสามารถทะลุเข้ามาถึงรอบนี้ได้นะฮะแล้วก็เป็นทีมที่โอ้โหคือแค่เดอะแชมเปี้ยนชิพหลุดเข้ามานี่ก็ถือว่าเซอร์ไพรส์แล้วนะแต่นี่เป็นทีมจากลีกวันเลยนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับชาลตันพวกเขามีจุดอ่อนอยู่ที่เกมเยือนนะฮะเพราะว่า 5 นัดหลังสุดในการเล่นเกมเยือนขนาดเจอทีมในระดับเดียวกันนะฮะในลีกวันเนี่ยพวกเขาแพ้ไปซะ4ครับแล้วก็ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเองคือผมย้อนกลับไปดูสถิติเกมเยือนของชาลตันมันค่อนข้างจะขี้เหร่นะฮะชนะน้อยมากๆเลยขณะที่แมนยูนาทีนี้คือเอาจริงๆต่อให้แมนยูไม่ต้อง top form อ่ะผมว่าพวกเขาก็เหนือกว่าชาลตันหลายขุมนะครับแต่ถ้าเกิดดูดีๆแล้วเนี่ยเกมในบ้านของพวกเขาชนะติดต่อกันมานี่ประมาณ 6 7 8 นัดแล้วนะเกมในบ้านนี่ถือว่าแข็งมากๆก็ยังนึกไม่ออกเลยนะครับว่าจะมีเหตุผลตรงไหนที่จะทำให้ผมรู้สึกว่าชาลตันเนี่ยจะมาสู้แมนยูได้นะฮะนอกจากอัตราต่อรองครับที่เปิดแบบแพงหูฉี่นะครับแมนยูต่อ2ลูกครึ่งซึ่งไอราคาเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันไปเล่นที่บ้านชาลตันเนี่ยผมว่าก็อาจจะพอสู้กันไหวอยู่นะหมายถึงว่าราคานี้นะแต่การที่มาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดครับผมมองว่าเอริกเทนฮากเองต่อให้ไม่ได้จัดชุดใหญ่ลงก็ยังดูเหนือกว่าชาลตันเยอะอยู่ดีนะแล้วก็พวกเขาเองคงไม่อยากจะเสียโมเมนตัมของทีมไปนะครับตอนนี้ทีมกำลังมาดีก็คงใส่เต็มที่นะฮะเท่าที่ผู้เล่นที่ส่งลงไป11คนแรกเนี่ยจะจัดให้ได้นะครับผมมองว่าวันนี้แมนยูน่าจะยิงเกินครับ4ลูกอันนี้อ่านไว้เลยนะฮะคู่นี้ต่อแมนยูเจ้าบ้านครับในราคา2ลูกครึ่งส่วนอีกหนึ่งคู่ไปที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับเตะเวลาเดียวกันเลยนิวคาสเซิลจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้นะฮะโดยรอบที่แล้วครับทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลเนี่ยพวกเขาเฉือนเอาชนะบอร์นมัธมาได้1-0นะครับขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ครับพวกเขาบุกไปเอาชนะมิลตันคีนส์ดอนมาได้3-0โดยผลงานของเจ้าบ้านนิวคาสเซิลก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถึงแม้ว่า3นัดหลังสุดพวกเขาจะไม่ชนะใครเลยแต่มันเป็นการเสมอกับอาร์เซนอลเป็น1นัดนะครับแล้วก็นัดล่าสุดนี่บุกไปแพ้ทางด้านของเชฟฟิลด์เวนเดย์มานะครับ1-2แต่ผมแอบไปดู line up แล้วนะคือก็ไม่ได้จัดตัวชุดใหญ่อะไรเลยนะฮะก็มีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นกันเยอะพอสมควร ดูแล้วเนี่ยทางฝั่งนิวคาสเซิลน่าจะเน้นเกมในลีกมากกว่านะครับขณะที่ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยถ้าไม่นับนัดที่เจอกับทีมที่ต่ำชั้นกว่าในรายการลีกคัพหรือว่าในรายการ FA คัพเนี่ยพวกเขาแพ้ในพรีเมียร์ลีก3นัดหลังสุดเลยนะฮะแพ้นิวคาสเซิลเนี่ยแหละนะฮะในบ้านตัวเอง0-3 บุกไปแพ้ลิเวอร์พูล 1-2 แล้วก็เล่นในบ้านแพ้ฟูลแลม0-1นะครับตอนนี้สถานการณ์ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยเริ่มกลับมาตึงเครียดอีกครั้งนึงนะก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้จะเอาจริงเอาจังแค่ไหนนะครับในฟุตบอลลีกครับแถมฤดูกาลก่อนเจอกันเนี่ยผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแบบบ้านใครบ้านมันด้วยนะครับโดยฤดูกาลก่อนนี่นิวคาสเซิลเปิดบ้านเอาชนะ 2-1 นะครับส่วนเกมที่ King Power Leicester City เอาชนะไปได้4-0 ส่วนสภาพความพร้อมทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับทางฝั่งเจ้าบ้านนิวคาสเซิลจะไม่มีคือจอห์นโจเชลวี่กับอเล็กซ์แซงแม็กซิแมงนะที่ยังเจ็บอยู่ขณะที่เลสเตอร์ซิตี้ยังต้องรอเช็คฟิตทางด้านของเดนิสแพรตนะครับว่าจะลงสนามได้หรือเปล่าวันนี้คาดว่าทั้ง2ทีมก็น่าจะเริ่มจัดชุดใหญ่ขึ้นจากรอบก่อนๆนะฮะเพราะว่าอันนี้มันรอบลึกแล้วนะครับโดยทางฝั่งนิวคาสเซิลครับของเอ็ดดี้ฮาวคาดว่าจะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูจะเป็นนิกโป๊ปเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นจามาลลาเซเลสจับคู่กับสเวนบอตแมนแบ็คขวาเป็นฮาเวียร์มาควิโยแบ็คซ้ายเป็นจามาลูวิสแผงกลาง3ตัวครับจะเป็นมิเกลอาร์มิรอนชอนลองสตาฟและบรูโน่กีมาไรส์ส่วน3ประสานเกมรุกจะใช้เป็นแมตต์ริชชี่ยาคอบเมอร์ฟี่และคริสวูดนะครับก็เป็นชุดผสมแบบค่อนข้างจะเกรด A นิดนึงนะขณะที่ทางฝั่งเลสเตอร์ซิตี้ครับของเบรนแดน โรเจอร์คาดว่าจะมาในระบบ 4-4-2 ผู้รักษาประตูจะเป็นแดนนี่วอร์ดเซนเตอร์ฮาล์ฟจะเป็นแดนนี่อาร์มาตี้จับคู่กับคากลาโซยุนชูแบ็คขวาเป็นทีโมธีคาสตาเย่แบ็คซ้ายเป็นลุคโทมัสแผงกลาง4ตัวครับจะเป็นมาร์คอัลไบรตันวิลเฟรดเอ็นดีดียูริเทเลมองและอาโยเซ่เปเรสส่วนคู่หน้าจะเป็นเคเลชีอีเฮนาโชจับคู่กับแพทสันดาก้าซึ่งคู่นี้ถ้าวัดจากผลงานช่วงหลังๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลดูดีกว่าเลสเตอร์ซิตี้เยอะพอสมควรครับแต่สิ่งที่มันน่ากลัวคือนิวคาสเซิลเนี่ยจะจริงจังแค่ไหนกับถ้วยนี้นะครับเพราะว่าอย่างที่ทราบกันอยู่ตอนนี้กำลังติดลมบนสุดๆนะในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะฮะพวกเขามีลุ้นที่จะไปเล่นยุโรปถ้วยใหญ่ด้วยซ้ำไปผมมองว่าวันนี้ line up ของทั้งสองทีมสำคัญที่สุดนะครับคือต้องดูว่าทีมไหนเอาจริงเอาจังมากกว่ากันเพราะถ้าพูดถึงเกรดของทีมนิวคาสเซิลอาจจะดูดีกว่านะสำหรับช่วงนี้เพราะว่าตัวผู้เล่นเล่นดีมากๆแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติพวกเขามีการ rotation เยอะก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะเหมือนที่แพ้เชฟฟิลด์เวนเดย์นัดก่อนในฟุตบอล FA ครับโดยคู่นี้อัตราต่อรองครับเปิดมาที่นิวคาสเซิลเจ้าบ้านต่อ1ลูกนะฮะผมว่าสำหรับบอลถ้วยแอบแพ้ไม่นิดนึงครับแล้วเลสเตอร์ซิตี้เองพวกเขาคงจะไม่อยากแพ้นิวคาสเซิล2นัดติดต่อกันในรอบไม่กี่สัปดาห์นะฮะเพราะว่ามันดูเสียหน้านะนัดนี้อาจจะยากนิดนึงต้องบุกไปเยือนถึงถิ่นเซนต์เจมส์ปาร์คแต่ผมว่าวันนี้เลสเตอร์น่าจะพอสู้ได้ครับเต็มที่น่าจะแพ้แค่ลูกเดียวแล้วก็ยกกันไปโอกาสเสมอถือว่ามีไม่ใช่น้อยนะครับคู่นี้ผมให้กั้นใจอยู่รองเลสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนในราคา1ลูกครับและสำหรับวันนี้มีแค่เบาๆ2คู่นะครับบอลค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยตอนแรกว่าจะพักละแต่ก็สักนิดนึงละกันนะฮะเอาเป็นว่าวันนี้ย้ำนะเชียร์เบาๆนะครับเพราะว่าผมข้อมูลค่อนข้างจะน้อยอยู่เหมือนกันนะฮะ คู่แรกครับอยู่ต่อแมนยูราคา 2 ลูกครึ่ง และคู่ที่ 2 ครับอยู่รองเลสเตอร์ซิตี้ราคา 1 ลูกนะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ 2 คู่ 2 บินเบาๆนะฮะเก็บแรงเอาไว้ช่วงวันเสาร์อาทิตย์ดีกว่านะครับ แล้วก็อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะครับ ในช่วงเวลา 19:30 น.เปิดบ้านเจอกับมาเลเซีย ที่สนามม.ธรรมศาสตร์รังสิตถ้าใครเจอผมก็ทักทายกันได้นะครับ แต่ถ้าอยากได้ทีเด็ดของฟุตบอลไทยก็แอดมาได้ที่ละแอดบอม88นะครับ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ